สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง Phuwadon channel ครับ วันนี้เราไปตลาดมาครับ ก็เลยเห็นปลาดุกเล็กครับ ก็เลยจะลองเอามาเลี้ยงไว้บ่อลองดูครับ ซื้อหัวอาหารมาให้เขากินครับ ให้เขาโต เพราะว่ามันตัวเล็กอยู่ครับ ก็เลยขอซื้อเขามาไว้เลี้ยงก่อนครับ มันตัวเล็กครับ โลละ70 บาทนี่ครับ ไม่รู้ได้กี่ตัว ไม่รู้ถึง10 ตัวเปล่า โอ้ ออกมาแล้วครับ เดี๋ยวนับดูก่อนครับ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัวครับ ทั้งหมดมี 11 ตัวปลาดุก ตอนนี้ก็กำลังหาพันธุ์ปลา มาปล่อยอยู่ครับ แต่ว่าไม่มีมาขายเลยครับ พันธุ์ปลาดุก ว่าเราว่าจะเอามาเลี้ยงครับ ก็เลย ไปตลาดเห็นปลาดุกตัวเล็กๆ พอดีก็เลย ซื้อเข้ามาครับ โลละ 70 บาท ว่าจะไปหาซื้อหัวอาหารมา ให้เขากินครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะโตกว่านี้ครับ ให้หัวอาหารแล้วครับ น้องหมาก็มาดูด้วยครับ โอ้ยเห็นปลาไม่ได้ครับ มาจ้องดูครับ นี่ปลาน่าอร่อยมาก <laughs> ดูเขามองครับ โอ้โห ดูครับความน่ารักของเขา นี่ น้องแซมสันวันนี้วันที่2แล้วนะ ให้ถูกหวยเปล่าวันนี้ฮะ <laughs> น่าดูครับโอ้โห เขามาดูปลาด้วยครับ ดูครับ โอ้ยถ้าเรามาปล่อยสัก 200-300 ตัวเนี่ย คงจะเต็มอ่าง น่าดูมากเลยครับ เดี๋ยววันไหน ถ้าได้พันธุ์ปลามาปล่อยก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ วันนี้เราแค่เอาปลาดุกจากตลาดมาปล่อยก่อนครับ เลี้ยงไว้ครับ ให้เขาโตกว่านี้ครับ แล้วเราค่อยจับกินทีละตัวครับ
โอ้ยตัวนั้นมัน
เอาน้องเหมียวก็มาครับ โอ้น้องเหมียวก็อยากดูด้วยครับ นี่
เป็นแผลอ่ะมันเกี่ยวมันจิกกันอ่ะ
ดูน้องแซมสัน น้องแซมสันดูใหญ่ครับ โอ้ยน่ากินน่ากินมากน้องแซมสันว่าเนี่ยแลบลิ้นแลบเลย <laughs> น้องเหมียวก็จ้องเลยครับ โอ้ย ของชอบมากน้องเหมียว
เงินชอบปลา อะไรให้กินก็ไม่กินถ้าไม่ใช่ปลา
เป็นกำลังใจให้น้องหมาน้องแมวด้วยครับ
อะไรอะลูกอะไรอะนั่นนะเห็นไหม
ให้กำลังใจกับช่อง
เห็นไหม
Phuwadon ครับ
เห็นไหม เยอะเยอะ
สู้ๆไปด้วยกันครับ
ตัวนั้นมันเป็นแผลอ่ะ
กด Subscribe กดกระดิ่ง
เงิน ดูนั่นเงิน
ติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
อยากจับอยากลงไปจับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อยากลงไปจับ
สวัสดีครับ
แซมสันอยากลง